มุมโคตรฟรีอะปีนได้
ป้องป้องมึงดูนะป้องป้องไอ้ป้องมึงรอดูนะ
เออเฮล
ไอ้เชี่ยไม่ตาย
เฮล
กูดูอยู่กูดูอยู่
ไอ้สัตว์
อะไรควาย
ไม่ใช่ไม่ตาย
มาดึงกูนะ
กูดูอยู่ก๊อตกูดูอยู่ก๊อต
ฮะ
ป้า
กินอะไร
กูดูอยู่
ป้องมึงรอดูนะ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 
ฮะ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 
เตือนอะไรไม่เคยฟังไอ้เหี้ย พวกกูแม่งหาทางรอดให้แล้วอะ
อ๋อไอพวกนี้แม่ง ก็บอกแล้วมันมีสองตัวมันคนไอ้เหี้ยแม่งเสือกไปตายอีกไอ้สัส ดีมาเอาของว่ะ
กูไวมากอะ
ตายแล้วเดี๋ยวตายแล้ว
มาแล้ว ใต้ตีนกูมีตัวเลย สวยเออนะ
เฮ้ยเหี้ยไซการระยะ300 เมตรเพื่อนเอาดิ เออ เฮ้ยกูยิงไป แม็กหนึ่งอะ <laughs> ไม่ตายว่ามันระยะมันไกล
ทำให้กูดี
ทำแล้ว
เฮ้ย มึงใครเนี่ย
ไปตัวเหรอ
อยู่ไหนบ้าง เอากูเจอละ
อยู่บนหัวกูตัวนึง
เริ่มเลื่อนขึ้นนิดนึงละ เริ่มกลับมาเล่น
หรือมันอยู่นึง ข้างบนตัวนึง
ขึ้นแล้ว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 
กูไฟกูไฟกูไฟ เอา
โอ้ยช่วยกูช่วยกู
โอ้กูอยู่เบอร์สี่เหรอ
ไอ้เหี้ยกบกูตายไอ้เหี้ยโอ้กูโดนรัด โอ้โหโดนเสียบ ไอ้เหี้ย กวนตีนจัดอะ
โอ้โห
โอ้ยตัวเสือก อ้าวไอ้ขอบสะพานนี่ยืนไม่ได้แล้วเหรอป้อง ก็ได้นี่ทำไมปีนแล้วไม่ได้วะ
อ้าวยืนได้อยู่
หัวแตกแน่สัตว์
ไอ้เหี้ยกูโดนเสือกไอ้สัส
ทำไมกูล่วงสองรอบติดเลยวะ
โอ้แล้ววงเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ปีน ปีนกำแพงเสียกป้องไงเฮียกูเห็น
อ๋อมึงดูวงดิ วงเหี้ยอะไรเนี่ย
ปีนไม่ได้ป้อง เท่าไหร่ลื่นลงเลย
เอองั้นช่างมันงั้นไม่ติดก็ ไปล่าไอ้หน้าลาบนั้นดีกว่าให้มันยิงผมอะ
ตอนแรกว่าจะปีนยิงฟรีเมื่อกี้มุมโคตรฟรีปีนได้
ป้องป้องมึงดูนะป้องป้องไอ้ป้องมึงรอดูนะ
เออเฮล
ไอ้เชี่ยไม่ตายไอ้สัตว์
เฮล
กูดูอยู่
อะไรควาย
ไม่ใช่ไม่ตาย
มาดึงกูนะ
กูดูอยู่ก๊อตกูดูอยู่ก๊อต
ฮะ
ป้า
กินอะไร
กูดูอยู่
ไม่กินไม่กินไม่กิน
โง่
ไม่กิน เฮล คอสาย
เพื่อนยิงมันเพื่อน
ป้องมึงดึงกูนะป้อง
สองตัว
โคตร คอสาแต่ละองค์อ่ะ เหี้ย
กูเอง
คนมันหน้าพี่ถีเหี้ย เดี๋ยวกูไปตัดลองช็อตคลิปไปสัตว์ ป้องเดี๋ยวกูนะป้อง
ดูกูดูกูกูนอกเลยไอ้พี่
เหมือนลูกซองอ่ะ ลูกซองเฮ้ยป้องกูมีลูกซองกูมีลูกซองพี่ตีปันวัตถุไปแล้วกัน ส่วนกูจะรถยนต์ไป
ไอ้เฮียเบอร์สี่น็อกแล้วไม่ขยับไม่คานหลบเลยไอ้สัตว์ให้กูชุบยังไงก็ชุบอย่างนั้นนะหมอ
เฮ้ยเฮียบอลนี่ว่าไอ้สัส
ก็เหมือนเมื่อกี้แทน ชุบน้องแทนที่มันจะยิงคนก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยสุดตายเร็วอีก
ก็เมื่อกี้อ่ะแทนที่มันจะหามุมยิงใช่ไหมแม่งวิ่งตามตูดกูไอ้สัตว์แล้วก็เจ็บ <laughs> เออเจ็บกูนอกไอ้เหี้ย
สเต็ปลาบขั้วไอ้เหี้ยพวกเนี้ย แม่งมีแต่ skin ไอ้สัตว์เล่นไม่ได้ออกเกมไอ้เหี้ยฮะ
ดูจากสเต็ปแล้ว
โอ
ฮะ
มันก็เล่น้ไม่ได้อยู่ดี
โอ้
อ๋อ
แม่งสะดุด
หินแบบหินจริงๆนะหินแบบเล็กๆเลยอ่ะโคตรเล็กอ่ะ
หินแบบหินเป็นก้อนอะ ก้อนเป็นเม็ดอะแล้วหลังกูก็ยิงกูไม่ได้แล้วนานปาไฟมาแล้ว
Help!
ตายกู
Watch out! Help!
อุ้ยเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ก็นิ่งๆไว้ นอนงั้นแหละ นอนงั้นแหละ วัดเลยถ้ามึงรอดก็คือมึงได้ออกไปอ่ะ มันคงจะเห็นมึงเอาว่าหมุนไปหมุนมางั้นก็ไอ้เหี้ย ตายแล้วอะ เดี๋ยวนี้จะได้เอาสักตัวได้ไหมไอ้เหี้ย มึงหมุนกล้องมาเดี๋ยวมึงอย่าไปหมุนตัวงั้นดิ เฮ้ยออกไปออกไป รอสามหมดสามหมด โหลดยูพี มึงโดนยิงฟรีนะมึงเนี้ยมึงเข้าไปดิไปฝั่งนู้นดิ มันอยู่บนหัวมึงอะ หมดพันยาตอนนี้อีกไอ้เหี้ย ถอยไปถอยไปถอยไป โอ้ยมันจะมายิงมึงอยู่แล้วไอ้ก้อนมันอยู่บนหัวมึงอะ มึงระวังนี่ นี่แหละ มึงใช้ นั่นดีบี โหลดแล้วอยู่งั้นนะเอาดีบีวัดมัน มึงจับดีบีดีกว่ากระสุนมันเยอะกว่า มึงไม่ได้เล็งอยู่แล้วมึงเชื่อกูระยะใกล้ๆอย่างเงี้ยมึงกดยิงอย่างเดียวอะ กระสุนมันวัดกันแรงกว่า ไอ้ก้อนรอดเฉยเฮียปกติมึงต้องตายแล้วนี่ว่า
กูต้องซุปเสาไหนแหละซุปเสาสคูลอะ
เสารถฮอก เสารถฮอก
โอเค
เนี่ย เสาเนี่ย
บักกี้
มันเป็นอย่างนั้นไงที่กูเห็นบ่อยๆอ่ะ
ปกติมึงต้องตายเลย
มึงจะไม่ค่อยได้ใส่ลูกอ่ะ
ใช่มึงต้องตายแล้วปกติอะ เดี๋ยวที่มึงฟังกูก็ดีละดีละดีละน้องดีละน้อง
ดีอ่ะ กูนั่งดูอยู่
ดีนะมันไม่เข้ามาชาร์จกูแหละ
ถ้ามีลูกมีปืนมันพอสู้ได้อยู่แล้ว
ถ้าเมื่อกี้อะมันเข้ามาสองทางอ่ะ
กลัวไอ้เหี้ย
ข้างล่าง
ไอตัวห้ามันตายไง
เข้าข้างล่างข้างบนกูตายแล้ว
เอาเรียบร้อยป้องเรียบร้อย
เออ
มาเดี๋ยวก่อน
เรียบร้อยแล้วป้อง
ถ้าแม่ง ถ้าแม่งเข้าข้างล่างข้างบนนี่กูขิด
แล้วไปตีไปลงตรงนั้นเพื่อ อ้าวเสียเวลาอีกแล้ว
กูลื่นไอ้เหี้ย ลื่น บอกว่ากูลื่นอะไร
มีดาเซียไม่เอาดาเซียไปหรือเปล่า
ไม่ลื่นไกลยังอ่ะ
กูลื่นอยู่ข้างสะพานเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่แล้วมึงไปจอดทำเหี้ยตรงนั้น ก็คือเขาจะมาอีเวนต์กันแต่ว่ามึงไปจอดดูอะไรก็ไม่รู้แล้วมึงก็จะตายไปก่อน
มีตัวหนึ่ง
เราตายแล้ว
ไม่มี
โอ้
กูก็จะ
ไม่อยู่นี่หว่า
อะไรไปเลย
กูนึกว่าไอ้เหี้ยกูหลอนดีแล้ว กูเห็นคนยืนเก็บของ
บ้องเฉย
เอ้ยมีไอ้ป้องตามตูดมาแล้วเพื่อน
เห็นยืนเก็บของ
เรื่องของมึงไอ้
เตรียมรับศึก
อ๋อเรียบร้อย
เหี้ย มึงขับมาดีๆไม่ขับมา
กูเซอร์
สู้ๆเด้อไอ้เหี้ย เสือกไม่ขับมาดีๆอ่ะ
ทำตัวเด้อ
เดี๋ยวกูเอา MG3 ลากมาแน่
อยู่ด้านนี้กัน
กูได้ MG3 ละ
โอ้ด้านนี้ไม่เหลือแล้ว
ไหนตามมาจริงเปล่าวะคิโมบอกว่าเฮ้ย
เมื่อกี้ดิ
คิโมบอกว่า
นี่ดีบีนี่
I got supplies.
ไอ้พวกบ้าดีบี
เออเพราะว่าดีบีอ่ะ
ไอ้พวกเบียวดีบี
กระสุนมันช้ากำลังดีอ่ะมันแบบ มันสามารถยิงวัดได้อ่ะ
ควบคุมได้ช้าได้ระดับที่ควบคุมได้อยู่
มันช้าได้หรอกมันไม่หมดแบบหมดทันทีเลยเฮียมันชอบหมดอ่ะยิงแบบยิงเร็วเกินหมดเร็วเรียบร้อย
มาบริหารง่ายไว้กระสุนมันไหนเหี้ยจำนวนก็เยอะ อัตราลั่นก็ควบคุมได้ไม่ได้การช้าไม่ต้องเลย
ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือ มัน
สะพานไม่มีเหรอวะตรงนี้เนี่ย
โนมาดิกโปเตโต้
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ไม่เหรอวะโอ้ไม่ใช่โอ้แต่มันฝั่งยาร์ด ยาร์ดนายเยส
เปิดได้ไหมเนาะเฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดได้เปิดได้เปิดได้แต่
กูว่ากระตุก
เอาอย่าง
กูจะตายไอ้สัส
เปิดดิเปิดดิเปิดดิวิ่งเข้าไปเลย มันอยู่ไหนวะพี่ตีมาดิ
กูไม่เห็นด้วยซ้ำไม่เห็นตะกี้เนี่ย
Marked a location. Watch out!
ต้นไม้
มึงเอาจังไงเฮีย
เฮ้ย มึงจะเล่นไหมเอ็มจีอะ
จีอะไรกูมีแล้วมึงจะเอาอีกทำไมอ่ะมึงเอาดิถ้ามึงจะเอาอ่ะ
มาจากไหนก่อนไอ้เหี้ยเนี่ย
มาสกูไม่ทันตั้งตัวเลยนะไอ้สัส
อยู่ เงียบๆก็รอดแล้ว ไปแล้วว่ะเข้าวงดีกว่าสิวิไปหาที่เล่นก่อนไป
ไอ้เหี้ยแม่งใส่กูสักเกือบตายห่า
เกือบตายถ้าตายก็ลากออกอ่ะไอ้สัส
อืม
กระโดดหน้าต่างทันไอ้เหี้ย
เรารอผ่านอีเวนต์อีกแล้วเฮ้ย แต่ว่าวงก็ดีนะวงไม่ต้องติดอีเวนต์อะไรสักอย่างอ่ะอุ้ยกระตุกไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ข้างหน้าตัวแน่นแน่ๆกูไม่หลบด้วย
ตรงนี้นี่คุ้นๆนะ ตรงที่ข้ามสะพานแล้วเราไปกระทืบหน้ามันอะ
ไอ้รถไฟมาเหี้ยวิ่ง
จับตามรถไฟเลย
บ้านไหนอ่ะเขาเนี่ย
โอ้ระดับกลางทะเลแต่พวกกูไม่ต้องการละ
เอ้ยบีบหรือว่ามันบีบกลางทะเลเปล่าวะ
เฮ้ยมีเรือด้วยเรือ airdrop เออ
เฮ้ย
ตายแน่
เรื่องเขานี้ไหมอ่ะ
เออของดีอีกแล้วเหรอ
โอ้ยกลางวงเลยอ่ะเอาดิไอ้เหี้ย
ทิ้งตังจงบีบมาที่เขานี้ซะ
กูมี50วิกูมี50 บาทไอ้เหี้ย
กูมี26 บาทน่าโอเคเลย
เฮ้ย กูมีคูณ6เอาไปแล้วกูก็ทิ้งตังค์50 บาทไปเลย
ทิ้งรวมๆกันเลยพี่ตีมีตังไหมทิ้งตังพี่ตีทิ้ง
เฮ้ยป้อง กูน่าจะแปลกๆ
ได้
กูเห็นคนป้องกูเห็นคน
Watch out!
โอ้ยิงไม่ได้ว่ะ
บ้านนี้บ้านนี้
Marked a
ทำไม่ได้ว่ะ
โอ้ย
location.
บ้าน
มันขับรถ
อยู่เงียบดีว่ะ
เอ้ยมันขับรถมาไอ้สัสขับรถมาแล้ว
Watch out!
รอมาใกล้รอมาใกล้เราประมาณสัก100 เมตรเราลากได้
บ้านใกล้มีบ้านใกล้มีหมู่บ้านหน้าเรามีเหมือนกัน
เออปล่อยมันชัดไป
คุณตี้ มัน ขี่มาเฮ้ยมันขี่มาเฮ้ย
Watch out!
ถ้าประมาณ100 เมตรเนี่ยเรายิงได้เว้ย
เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว
ไม่ไหวปืนเราไม่เอาอยู่นี่
มาชาร์จที่บ้านมาชาร์จที่บ้าน ไอ้เหี้ยป้องโคตรโลเลยถ้ามี
กล้องนี้ก็เฮียอะไรสัส
Marked a location.
สไนด์นะเมื่อกี้ ไม่ยืนพันยาอยู่ตรงนั้นนะพ่อ
ทำอะไรไม่ได้ไม่ได้ปืนก็
โอ้ เสียงไฟมันกระพริบอยู่มี
เออ ก็อยากได้สไนด์อ่ะ
อ๋อมันแปลงร่างเฉย
ถ้าเมื่อกี้มีสไนด์นะไอ้เหี้ย
ของ กูก็ว่านะท่านไอ้สไนนี่นะไอ้เฮียเรามันมาก่อนกูลากตายหมดแน่มองว่าไอ้บ้านซ้ายนี่ไม่มีตัวเนี่ยบ้านซ้ายเนี่ย ถ้ามีนี่เฮียอะไรเนี่ยเรานี่กลายเป็นปุ๋ยแน่เลย
อืม ปุ๋ยแน่แต่ถ้ามันมีก็คือโคตรดีอะตรงเนี้ย
ก็ดูดีๆไว้แล้วกันก็
ปืนคนกับไททันสู้กัน ปืนคนกับไททันสู้กัน
ไอ้เฮียถ้ามีแบบไอ้เฮียกูใช้สไนนี่แม่งมึงไปแบบแค่
โหเต็มหลังคา
AKS นี่ก็ยิงตายแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย
มานี่แล้วมานี่แล้ว
อันนี้ไม่เตะเดี๋ยวผมจะมาให้ถ้าระยะประมาณเนี้ยเราลากเลยนะระยะ 100 เมตรคือเรายิงได้นะต้อง100
เออแล้วไปเปิด
เมตรนะเรา 100 เมตรก่อนนะ
อืม
เฮ้ยเหลือ5ตัวเองนะเนี่ย ไอ้น้าหลอกนั่นตัวหนึ่ง อุ้ยเฮ้ยหยุดอยู่ตายเว้ยอุ้ยไอ้ก้อน VDBS ว่ะ
เออเรียบร้อยหมด อยู่บนเขานี่
Marked a location.
เฮียขึ้นบ้านละ
ไอ้เหี้ย
จะ
100 เมตร50 เมตรนี่ต้องฆ่าแล้วนะเว้ยถ้ามันมี DBS นี่แม่งกูไม่อยากวัด1-1เลยว่ะ ยังไงก็ยากกว่ารอดยากกว่า
ใกล้กว่านี้อันตราย
ต่อไปก็ตายอ่องเออเดี๋ยวก็ หงายท้องเอา
ตายเออ
ใกล้กว่านี้นี่เดี๋ยวจะตายเองจริง
เมีย
คือ10 เมตรนี่กูไม่อยากสู้ด้วยแล้วต้อง10 15 เมตรขึ้นไปอ่ะ20 เมตรอ่ะ
โอ้เลยป้องสองตัวสองตัวไอ้เหี้ย
นี่ดูไซก้าเนี่ย
เหลือสองตัว เราได้วงด้วย
ก็รอมันพลาดไงพี่ตี มันก็ได้วงนะ
เออเนี่ยรอเนี่ยรอเนี่ย
เฮ้ยมันมามันมามันมา
รอเนี่ยไอ้เหี้ย
Watch out!
มามามา
ตรงไหนพี่
50 เมตรนะ50 เมตรนะถ้ากูบอกให้ยิงให้ยิงนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
เออ
มันล่าไททันอยู่ไอ้เหี้ยมันกระโดดเล่นเลยเนี่ย ที่นี่บ้าสลิงจัด มันเห็นปะเลยเห็นปะเนี่ย
เออ
หลังต้นไม้ไอ้เหี้ยหลังต้นไม้บังไอ้สัส
มัน ไม่ได้เห็นกูด้วย
เอออยู่นี่ละอยู่นี่ละอยู่นี่อยู่นี่
เจอ ตรงนี้เอ้ย
Watch out!
เออนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ
แยกกันเหรอวะ
เหมือนมันจะเห็นยังไงไม่รู้ไอ้เหี้ย
กูเอาไอ้
ไม่ได้เห็นกูเห็นกูไม่ได้
เหี้ยนี่ก่อนเลยอะ
เฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค
ถ้ามึงมีเอดกูก็จะล้อมึงอ่ะมันประเทศอะไรนะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าเขียวๆอ่ะดูจะ
ธงเหี้ยไม่รู้เหมือน ธงสเปนอะ
ไอ้ไกลแล้วป้องไกลแล้ว
เฮ้ย
ไกลแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเลยเลย
เอาไหม
ลงดิ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ โอ้ โอ้ อือ อือ อือ
Yang tiga.
อือพ่นไฟใส่เลยพ่นไฟใส่เลย
ลำมวยเลยลำ มวยเลย
No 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 stop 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 เดี๋ยว stop
no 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 no.
บอกให้หยุดบอกให้หยุด
You bot.
We are number one.
งั้นเดี๋ยวกูไปกินข้าวเด้อ
โอเค